ผมกำลังนอนกลางวันอยู่นะครับ นอนกลางวันอยู่เว้ยจะไปเข้างาน แต่ว่าไอ้ด่านนี้โผล่มา <laughs> โอเค มันเป็นด่านบอสครับ ด่านบอสสุดท้ายนี่แหละนะครับ ไอ้หุ่นยนต์บอสใหญ่ๆนะ เพิ่งจะมาแม่งเอ้ย กูนึกว่ามันไม่เอาเข้าแล้ว มันจะมาทำหาอะไรป่านนี้วะ สัตว์ กูนี่รั่วเลย
自分。
ดูกันเลยทีมสุดแกร่ง
足手まと
ทีมสุดแกร่งของข้า
戦場には生
ทีมเราเนี่ยแข็งแกร่งสุดแล้ว ทีมขาประจำ เล่นด่านเดียวนะ ไม่เล่นหมด เอาของก็พอ เอาของก็พอ เอาแค่ของที่ระลึกสะสม อาจจะมีเสียงรบกวนอภิมหาสุดกวนนะครับ ขออภัยด้วย มีการก่อสร้าง มีเสียงรบกวนเนี่ย กำลังนอนเลยแม่ง นอนแล้วก็ตื่น นอนแล้วก็ตื่นอยู่ มันเหี้ยอะไร รีบๆใส่เดียว
終わりです。
รีบๆแจกมาจากส้นตีน
真実を受け入れなさい。
อืม
隙だらけ。
อันตีไม่พอ
これで終わり。
มาอัคคีแสง อุ้ย
この戦い、私勝手より解かれし力、
ช่วงฝึกฝน
我が刃と化せ。
เสื่องช่วงสอนงาน
静かに滅びなさい。
哀れで最後の情けです。
เอี้ย
庄司の輪廻よ、漢をまとえ。庄司競争、安寧の時。
この時に消えなさい。
อึดเกินครับพี่อึดเกิน
崩壊なさい。
終わりです。
อึดเกินครับ
真実を受け入れなさい。
อ่ะ เอาซะแม่งสุดขีด สุดโตด
これで終わり。
เออ เยอะๆ เยอะๆ
終焉の音を聞きなさい。
ยิ่งตายยากพี่ยิ่งชอบ
前へと進むはあなたも共にでしょう。
ตายยากพี่ยิ่งเกลียดหาก โอเค ด่านเดียวนะครับ ด่านเดียว เล่นเพื่อเอาไว้เนี่ย ของที่ระลึกนะครับ โอเค ของที่ระลึกจริงๆ ของที่ระทึกดีกว่า ใช่ไหม ระทึกดีกว่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรมากกว่านี้แล้ว ตู้กาชามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม โอ้มันเหมาะกับคนใจเกเรมากกว่ามั้งเนี่ย อาจจะพวกใจเกเรมางั้นเลย โอเคพอแล้วไปไป จบข่าว ใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ